วมเหมือนกันมีหัวโลละ40ครับ
โอ้แหงตักแหงหอม โอ้พ่อค้าคือหล่อ พ่อค้าคือหล่อแท้
เอาไหนเธอเอาไหน
เอาพ่อค้าคือหล่อแท้ มองแต่มองปลาร้า
ซิมนะเด้อ
ซิมอันไหน ซิม
เพิ่นได้ไปจ้อมเพิ่นเบิดเหรอ
เพื่อนซิมอันใด
กินน้ำเพิ่นคำนึงเลยมาซื้อน่ะ
เนี่ย
ปลาจ้อมอ่ะ
ไว้โอกาสหน้าบ้านนี้เดี๋ยวเอามาเพิ่มอีก
โอ้ยก็บ่ได้มาเลย
เฮ็ดเองหรือว่าซื้อ
เธอเอาอันไหนเอาปลาเดินเอาปลาหยัง
อันใดดีเฮ้อ
โลเท่าไหร่
อันนี้30เนี่ย
อันนี้
เอาไปตำส้ม
ไม่ถ้าเป็นโล
เออ60เออ
50 40
เอาอันนี้ถ้าเอาไปตำส้ม
ครับ
เนี่ยเธอจะไปตำส้มไปหยัง
เอาไปตำส้มแล้วอันนี้ไปทอดอ่ะ
เพราะว่ามันเป็นปลากระดี เอาอันนี้ถ้าไปตำส้ม
เอาตักขึ้นแล้วเทลงไงเนี่ย ตักขึ้นแล้วตักนั่นลง อยากดู
โอ้โอ้
เอาปลาเดิดครึ่งโล
สีมันคือลายเถอะ
ใส่สีเยอะแม่ต้องไปล้างออก
อืม
เพิ่งใส่มาเช้าเพราะ
เทลงไปโอ้โหปลาเดิดล้วนๆอุ้ยอันนี้โอ้โห สุดๆ อันนี้ขอตัวใหญ่ป่ะอันนี้ตักครึ่งโล
ให้ได้ไป
อันนี้เอาครึ่งกิโลใช่ไหมครับ
จ้าเอาครึ่งกิโล
ครับ
แล้วอันนี้ปลายังเนี่ย
อันนั้นปลารวมมีหัว
อันนี้ปลารวม
ปลารวมมีหัวอ๋อ
เอารวมมีหัวเท่าไหร่40
40ครับ
หมดแล้ว ปลาจอมหมดแล้วค่ะเหลือแต่ถังค่ะ
เหลือแต่ถัง <laughs> คุณยายเมาคืนอะ
มาที่หลัง
อันนั้นเนี่ย
เฮ้ยเธอถือเห็นเขาเนี่ยเขาก็ถือกล้องอยู่ จ้าสวัสดีค่ะ ลุงหนูก็มา
ปลาทูเค็ม
จ้าจ้า
โลเท่าไหร่นะ
ปลาทูเค็ม120 บาทครับ
อันนี้นะ
ครับ120ได้9ตัวนะแม่ถ้าผมจำไม่ผิดแม่นับเลยถ้าหยิบตัวนี้2ถุง120ได้8ตัว ตัวนี้120ได้9ตัว 1 2
เอาอันนี้ตัวใหญ่ให้ไอ้นั่นหนึ่ง
8 9ตัว
เพราะอะไร
ไม่กล้าจับอ่ะ
สีมันเยอะอ่ะ
ไม่
แต่ตัวใหญ่ๆเมื่อกี้มันหายไปไหน
เออเอาตัวใหญ่ตัวหนึ่งจะไปทอด
เอาตัวใหญ่ๆอ่ะ
เออ
ตัวใหญ่ๆเมื่อกี้
โลนึงใช่ไหมครับ
ไม่เอาตัวเดียว
ตัวเดียวช่างเลยเท่าไหร่ก็
เออถ้าอะไรก็เอา
นี่ไง
เอาตัวใหญ่เอาตัวใหญ่ที่เออที่เพื่อนนั่นอ่ะ
ไง
นี่ไงที่เราจะไป
ตัวเดียวเลยอะ
เอาตัวเดียวพอ
เท่าไหร่ก็คิดตามไปเลย
เออ
คิดตามกิโลไปเลย
โอ้ แม่เจ้า เพื่อนเราไปทางไหนนอกประเทศ
เขาไปกันไปแล้วมั้ง
ช่างเธอบ่เป็นหยังเขาไปเขาก็ไป
ไปกินเหมือนเดิม
เออบ่กินก็ไม่เป็นไรเออเราก็กินแต่เราก็ได้ เป็นเท่าไหร่ครับพ่อค้า ครับผม ไม่รีบขอสัก3 นาที
โหดเลย อันนี้ตกที่14 บาท15 บาทได้ไหมครับ
ได้
15
15 บาทเลยนั่นน่ะเราจะ
ใช่
ลองยกตัวขึ้นดูดิ
ที่ตัวเดียวเนี่ย
โอ้ยมันถูกอย่างกับอะไร มันหนักยางหรือเปล่าเหรอ
ไม่ครับ
<laughs> หยอกหยอก หยอก
ครับ มันเกิน2 ขีดนิด
บ่เป็นหยัง
ครับผม
รัดบาลอดเธอเอาอีกด้วยนะตัวนั้นน่ะ
มันมีตัวเดียวตัวใหญ่อ่ะ
ไม่ไม่ไม่ของเขาจะเอาเพื่อนจะเอา
ใส่รวมกันหรือแยกกันไป
แยกกันจ้าคนละบ้าน
หาให้แน่
โอ้มันหอมหุนหุนแท้
เอาตัวใหญ่ๆอ่ะ
เอาเป็นเท่าไหร่พ่อขา
เดี๋ยวช่วยดูกับผมด้วยนะครับว่าตัวไซส์แบบไหนพอ
โอเค
เพราะว่าจริงๆไอ้ตัวใหญ่กว่านี้มันมีคนบ้านบ้านหนึ่งเขาเอาไปแล้วครับนี่ได้ไหมครับตัวนี้
ได้ได้เอาสักสองขนาดนี้เอาสักสองสามตัวแล้วก็เอา
เออทอดแบบไอ
ใส่ใบตองห่อหมกก็ได้
เออ
เอาไป
ทำไมมันหอมกระดอกกระเดียแท้เนี่ยพูนพูนน่ะพูนน่ะบาดเป็นจะแซ่บ <laughs> น้ำลายข่อย <laughs> น้ำลายสอเลย
มัน
จะมีเลยจะหมดแล้วมั้งเหลือแต่ตัวเล็ก
อยู่ตัวนี้
นั่นในตัวนี้บ่ได้เลย
ไอ้นี่มันเป็นปลามีหัวครับ ตัวใหญ่มีแต่ว่ามันมีหัว
มีหัว
มีหัวเอาตัวใหญ่ๆก็ได้
เออ
เป็นยัง
มันจะเป็นอะไรไป
คุณยายสนใจปลาร้าไหมคะ หอมขนาดเลยค่ะ หอมไม่ถึง <laughs> ยายแตะลงรถเนี่ย
ว่าอันพวกย้ายไปชื่ออันชื่อ
โอ้ยจะไปซื้อไก่แท้
โอ้ว่าเป็นยัง
โอ้ยอันนี้นะหอมขนาดเนี่ย
ที่เลย
มันทำไมไม่มีตัวใหญ่อ่ะ
มีแต่ตัวเล็กๆครับ
เออ
มีแต่
แม่นยายเด็ด
ไม่เหลือตัวใหญ่เลยครับเหลือแต่
นั่นน่ะอันนั้นละอันนั้นพอได้อยู่นะเธอเนี่ยละเออเนี่ยเอา
เนี่ย เนี่ย
พ่อข้าน่ะน่ะนั่นละตัวนั้นละ
อันอีห่อกุ้งไฟ
โอ้หอปิ้งไฟเราใส่ใบมะกรูดใบอันใดแบบบ่ยาย
ใส่หัวหอม
หัวหอม เออ สูตรแมน
แล้วก็เทียมซอยตะไคร้ซอยตะไคร้
ใส่ตะไคร่น้ำใส่ตะไคร่น้ำโอ้
ตัวใหญ่ๆไปไหนหมดอ่ะ
อุ้ยหอมไปถึงคุณไว้นั่งกิน
ไปกัน
โอ้หอมกระดอกเลย
พากันหอมไป
โอ้
ตำส้มเนาะ
เออ
บ่มีหรอกพ่อค่ะ
ครับน่าจะได้สองตัวนี้
จอมหมดเลย
ไปจอมหมดแล้วครับ
ไม่มีเหลือหรอ
ไม่เหลือ
ได้สองตัวน่าจะพ่อค่ะ
สองตัวก็เอาเขานั่นละเธอ เดี๋ยวเขาจ่ายให้เท่าไหร่
เช็ดครับขออนุญาตครับ
เธอน่ะเช็ด
บ่ถือก
บ่ถือดิแน่ใจทำไมโทรศัพท์มันไม่มีแสงเนี่ย ระบบตัดแสงสว่างเพื่อหน้าจอ
อันนี้ก็15 บาทครับ
โอ้ยถูกยังก็อะไร
กระทอดกระซอยหอมซอย
เออ เดี๋ยวฉันจ่ายให้ เป็น
ขอบคุณมากค่ะ
เท่าไหร่
ใส่ถุงรวมไปไหมครับหรือว่า
ไม่ไม่ไม่ยากค่ะคนละบ้าน แต่ว่าจะจ่ายให้
อันนี้รวมกันหรือว่าแยกหมดเลย
จ้ะอันนั้นรวม
อันตัวใหญ่กับอันนี้ไอ้สองตัวเนี่ยแยก
ปักธงชัยครับคุณแม่
ปลาร้าปากแซ่บ